สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่จะมาแนะนำแหล่งดาวน์โหลดเทมเพลต PowerPoint ฟรีนะครับ แล้วก็เป็น แหล่งเทมเพลตที่ มี PowerPoint ค่อนข้างจะสวยมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วเอาไปแก้ไขได้ง่าย เอาไปทำสื่อต่างๆ เอาไปทำเป็นอินโฟกราฟิก หรือเอาไปทำเป็นภาพ แนะนำประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้นะครับ เรามาดูกันนะครับว่าเว็บนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรและใช้งานอย่างไรกันนะครับ วิธีการนะครับก็ไปที่ Google นะครับเดี๋ยวผมซูมนิดนึงก่อนนะครับ แล้วพิมพ์เลยครับ พิมพ์คำว่า PowerPoint PO หาคำว่า PowerPoint Template Free นี่แบบนี้เลยนะครับ search ปุ๊บนะครับ เราก็จะให้หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เดี๋ยวผมขยายนิดนึงนะครับ free PowerPoint template design com ตัวนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไปจึ๊กนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นหน้าตาตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า allppt.com นะครับ นี่คือหน้าตาของตัวที่ให้ดาวน์โหลด PowerPoint นะครับ มันจะมีอัปเดตอยู่เรื่อยเลยนะครับ อย่างเช่นสถานการณ์โควิดอะไรที่มาใหม่เนี่ย มันก็จะอัปเดตตัวเทมเพลตมาให้นะครับ เราสามารถค้นคว้าหาได้ ในตัวของเว็บตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเว็บที่มันกำหนดมาให้ก่อนครับ ก็คลิกดูครับ นี่คือหน้าแรกครับ เราจะดูเพจอื่นก็หน้า2นะครับ ด้านล่าง นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ จนกว่าที่เราจะชอบเทมเพลตนะครับ มันจะมีตัวอย่างให้ดูหมด แล้วก็มันสามารถแบ่งเป็นหมวดหมู่ให้ด้วยนะครับ เห็นไหม education นะครับ หมวดธรรมชาติ หมวดกีฬา หมวดคอมพิวเตอร์นะครับ หมวด business อะไรเงี้ยต่างๆ หมวด food ผมลองดูหมวด food ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ อันนี้เป็นหมวดเกี่ยวกับอาหารนะ แล้วก็สามารถเราสนใจอันไหนเราลองคลิกเข้าไปดูก่อนได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปอันนี้ เราคลิกมาปุ๊บนะครับ เราก็จะเห็นตัวอย่างข้างล่างเนี่ยครับ นี่คือเป็นตัวอย่างที่เขาจำลองมาให้นะครับ ที่เขาเป็นอยู่ในไฟล์ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันคือมันสามารถที่จะเอามาแก้ไขได้ง่าย แล้วก็มีไอคอนให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเลือกอีกอันหนึ่งดีกว่าครับ ที่ว่ามันสามารถแทรกรูปได้ด้วยผมเลือกอันนี้นะครับ สมมติว่าผมถูกใจอันนี้แล้วนะครับ ถูกใจอันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะดาวน์โหลดลงมา วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ขอเน้นย้ำนิดหนึ่งว่าให้มาหาลิงก์คำนี้นะ ลิงก์อื่นๆอย่าไปคลิกนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นลิงก์โฆษณา เดี๋ยวกลัวจะติด adware กันนะครับ ขอย้ำว่าให้หาคำว่า click here to download this PPT template ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เท่านั้นนะฮะในแต่ละเทมเพลตนะครับ กดคลิกเลยครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บ รอแป๊บหนึ่งมันก็ดาวน์โหลดมาแล้ว เห็นไหมฮะ มันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ผมลองเปิดดูนะครับ เอาไปใช้ฟรีได้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดปุ๊บเราก็ได้ PowerPoint สวยๆมาแล้ว เห็นไหมครับ นี่เราก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้แก้ไขอะไรได้ทุกอย่างทุกประการนะครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆเลยเทมเพลตพวกนี้ก็ไอตำแหน่งที่เรามันสามารถแทรกรูปได้อย่างนี้แหละ อย่างเช่นว่าตรงนี้ไหมมันจะทำพื้นที่ให้เราแทรกรูปได้ เราก็สามารถเอารูปมาใส่ได้นะครับนี่ครับ เราแค่คลิกไปตรงที่ตัว image ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปหาภาพมาใส่ผมลองใส่ดูนะครับ ผมลองใส่นี้ดู นี่ครับนี่เราจะได้ภาพสวยๆมาแล้วเห็นไหมฮะ หรือว่าพื้นที่อย่างเนี้ยมันจะทำภาพพื้นที่ให้เราแล้วเราก็สามารถที่เอารูปอะไรมาใส่ได้ นี่เห็นไหมฮะสวยเลย เห็นไหมง่ายมากนะครับง่ายมากเราสามารถที่จะไปแก้ไขดัดแปลงอะไรได้นะครับ นะครับผมชอบตรงเนี่ยพวกนี้ครับแล้วก็ที่สำคัญคือผมชอบตรงที่ว่ามันมีไอคอนต่างๆพวกเนี้ยนะครับให้เราหยิบไปใช้ได้นะครับไปตกแต่งเพิ่มเติมได้เนี่ยฮะจริงๆพวกนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ตัวนี้เราต้องไปโหลดจากเน็ตทีละตัวซึ่งมันค่อนข้างจะ ยากนะครับบางทีภาพก็ติดพื้นหลังขาวมาอย่างเงี้ยมันตัดให้เราหมดแล้วนะครับเราแก้ไขได้หมดเลยนะครับนี่คือข้อดีของเว็บไซต์ในไอ template ของเว็บไซต์นี้ครับมันแก้ไขได้ง่ายนะครับตรงนี้เราสามารถใส่รูปใส่อะไรได้นะครับเปลี่ยนได้แก้ไขได้ทุกอย่างครับคอนเทนต์ทุกอย่างแก้ได้หมดนะครับอันไหนไม่ชอบก็ลบทิ้งไปนะครับนะครับนี่ก็คือแหล่งดาวน์โหลด PowerPoint นะครับอย่าลืมนะครับแหล่งดาวน์โหลด PowerPoint นะครับชื่อว่า Free PowerPoint Template Design นะครับก็คือเว็บนี้นะเข้ามาปุ๊บย้ำอีกครั้งนึงครับเข้ามาปุ๊บนะครับ หา template ที่ถูกใจก่อนนะครับ template ที่ถูกใจสมมติว่าถูกใจกับ template นี้แล้วนะคลิกเข้าไปดูมันจะมี detail ให้เราทั้งหมดเลยว่าใน template เนี้ยใน PowerPoint ตัวนี้มี template อะไรบ้างจากนั้นย้ำว่าจะต้องคลิกที่คำว่า click here to download this PPT template ตัวนี้เท่านั้นนะครับอย่าไปคลิกโฆษณาอย่างอื่นนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด adware นะครับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เอานำไปใช้ได้นะครับการใช้ PowerPoint ต่างๆโดยเทคนิคต่างๆใน PowerPoint ผมจะไม่แนะนำอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็ แนะนำเรื่องของแหล่งการดาวน์โหลดก่อนครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ